มาออกกำลังกายกันนะคะ นี่นะคะ มีความตะวันตกดินนะคะ ทะเลนะคะ ทะเลทราย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ อืม คนเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูทะเลใกล้ๆนะคะ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มันมีก่อสร้างอ่ะเนี่ย ถ่ายได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แอบถ่ายเขา อุ้ยชลีผมยาวมาก
ดอกอะไรจะสวยวะ
ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มันมีก่อสร้าง
ไม่เราเดินเขาเดินเข้าไปเขาเดินเข้าไป ไม่เอาอะไรมาสวยไม่เข้าใจ
ป้าต้องรีบเดิน ป้าไปเดินฝั่งนู้นป้า
ถ่ายฉันด้วย ไม่เอาอะไรมาสวยโอ้โหอะไรมาสวย
ดูหอยกันนะคะ